The Sagittarius Bridge สะพานเพลิงแห่งการเริ่มต้นใหม่ 30 วันสู่ประตูมิติ Solstice และการก้าวกระโดดสู่ปี 2026 สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวแสงสว่าง สายพลังงาน การตื่นรู้ และนักเดินทางทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่พื้นที่แห่งความจริง พื้นที่ที่ไม่มีการตัดสิน และพื้นที่ที่ทุกคำถามของจิตวิญญาณ จะได้รับคำตอบที่สั่นสะเทือนถึงระดับเซลล์ ในวินาทีนี้ ขณะที่คุณกำลังรับฟังเสียงนี้อยู่ ผมอยากให้คุณลองหลับตาลงช้าๆ แล้วสูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ รู้สึกถึงความแตกต่างไหมครับ วันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2025 ถือเป็นหมุดหมายทางพลังงานระดับจักรวาล เพราะดวงอาทิตย์ได้เคลื่อนย้ายออกจากน่านน้ำอันลึกซึ้ง และมืดมิดของราศีพิจิก หรือสกอร์ปิโอ ก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งไฟอันรุ่งโรจน์ของราศีธนู หรือ Sagittarius อย่างเต็มภาคภูมิ บรรยากาศในสนามพลังงานรวมของโลกตอนนี้ เหมือนกับใครบางคนเดินไปเปิดหน้าต่างในห้องที่อับทึบมานาน สายลมแห่งความสดชื่นพัดเข้ามา แสงสว่างสาดส่อง และปอดของคุณก็เริ่มขยายตัวเพื่อรับออกซิเจนแห่งความหวังอีกครั้ง ช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเราส่วนใหญ่เหมือนดำดิ่งลงไปใต้ก้นมหาสมุทรแห่งอารมณ์ ถูกบีบคั้นให้เผชิญหน้ากับเงา ดราม่า และความเจ็บปวดที่ฝังลึก แต่วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกครับว่า ช่วงเวลาแห่งการดำน้ำลึกนั้นได้จบลงแล้ว ราศีธนูมาพร้อมกับธาตุไฟ ไฟที่ไม่ใช่การเผาไหม้ทำลายล้าง แต่เป็นไฟแห่งปัญญา และไฟแห่งการเคลื่อนที่ มันคือพลังงานที่มาเพื่อจุดประกายวิสัยทัศน์ พาเราโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้า และเล็งลูกศรแห่งชีวิตไปยังเป้าหมายใหม่ที่ไกลกว่าเดิม และจังหวะเวลาหรือ divine timing ของจักรวาลนั้นไม่เคยผิดพลาด เพราะการเคลื่อนย้ายครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของสะพานเวลา 30 วัน ที่จะทอดยาวไปสู่ประตูมิติที่ทรงพลังที่สุดในแห่งปี นั่นคือวันเหมายัน หรือ Winter Solstice ในวันที่ 21 ธันวาคมนี้ นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเดือนตามปฏิทิน แต่มันคือรันเวย์ที่ถูกปูไว้ เพื่อให้ดวงจิตของคุณ take off หรือเหินเวหา ข้ามผ่านพลังงานเก่า เข้าสู่คลื่นความถี่ใหม่ของปี 2026 ที่กำลังรอต้อนรับเราอยู่ เรามาถอดรหัสความลับของตัวเลข และพลังงานในช่วงเวลานี้กันให้ลึกซึ้งขึ้นครับ พวกเรากำลังยืนอยู่บนรอยต่อที่สำคัญที่สุดของทศวรรษ ปี 2025 ที่เรากำลังจะผ่านพ้นไปนี้ หากถอดรหัสทางตัวเลข Numerology มันคือปีแห่งหมายเลข 9 2บวก0บวก2บวก5เท่ากับ 9 เลข 9 ในทางจิตวิญญาณคือ บทสรุป completion จุดจบ endings และการกวาดล้าง purging นั่นคือเหตุผลว่าทำไมปีที่ผ่านมา หลายท่านจึงรู้สึกเหมือนถูกรื้อถอนชีวิต สูญเสียความสัมพันธ์ ลาออกจากงาน หรือต้องจบสิ้นรูปแบบชีวิตเดิมๆที่เคยคุ้นเคย มันคือปีแห่งการขุดรากถอนโคนอารมณ์ตกค้าง และการชำระล้างครั้งใหญ่ แต่ปี 2026 ที่กำลังจะมาถึง พลังงานของมันสั่นสะเทือนในระดับหมายเลข1 2บวก0บวก2บวก6เท่ากับ 10 เท่ากับ 1 เลข 1 คือพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ New Beginnings วัฏจักรใหม่ Fresh Cycles และการเกิดใหม่ Rebirth ดังนั้นช่วงเวลา 30 วันนับจากนี้ ภายใต้พลังงานราศีธนู จึงเป็นช่วงเวลาของการคลายปมสุดท้าย Final Unclenching คุณอาจจะรู้สึกได้ถึงความเบาสบายที่ค่อยๆ แทรกซึมเข้ามา เหมือนกำปั้นที่กำแน่นมาตลอดทั้งปีกำลังค่อยๆ คลายออก เส้นเวลาเก่า Old Timelines กำลังละลายหายไป สัมภาระทางกรรม Karmic Debris และขยะทางอารมณ์ที่คุณแบกไว้กำลังถูกกระแสลมแห่งราศีธนู พัดพาออกไปจนหมดสิ้น หลายท่านที่เป็นคนไวต่อพลังงาน Sensitives อาจจะเริ่มสัมผัสได้ถึงกระบวนการดีท็อกซ์ระลอกสุดท้ายนี้ ผ่านทางความฝัน ช่วงนี้คุณอาจจะฝันเห็นเหตุการณ์เก่าๆ เพื่อนเก่า หรือสถานที่เก่าๆ ในรูปแบบที่สมจริงและชัดเจนมาก Vivid Dreams หรืออยู่ๆความทรงจำบางอย่างก็ผุดขึ้นมา นั่นไม่ใช่การถอยหลังกลับนะครับ แต่มันคือการที่จิตใต้สำนึกของคุณกำลังทำการเคลียร์ไฟล์ขยะครั้งสุดท้าย ก่อนจะกดปุ่มรีเซ็ตระบบ นี่คือช่วงเวลาสุญญากาศระหว่างการสิ้นสุดของเลข 9 และการเริ่มต้นของเลข 1 ความรู้สึกภายในของคุณอาจจะสับสนปนเปกันไป บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกกระสับกระส่าย restless นั่งไม่ติดที่ เหมือนมีไฟลุกโชนอยู่ข้างใน อยากจะทำอะไรสักอย่าง แต่ก็ยังมองไม่เห็นทางข้างหน้าชัดเจนนัก ในขณะเดียวกัน คุณก็อาจจะรู้สึกถึงความหวัง optimism ที่พุ่งพล่านขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ เหมือนมีลมใต้ปีกทางจิตวิญญาณ spiritual tailwind คอยหนุนหลัง ดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า พลังงานของราศีธนูคือพลังงานของนักแสวงหาความจริง Truth Seeker ในช่วงนี้แรงดึงดูดให้คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง Authenticity จะรุนแรงมาก อะไรที่ดูปลอมเปลือก อะไรที่เล็กเกินไปสำหรับจิตวิญญาณของคุณ หรืออะไรที่ล้าสมัยไปแล้ว มันจะเริ่มหลุดร่วงออกจากชีวิตคุณโดยอัตโนมัติ คุณจะทนอยู่กับคำโกหกไม่ได้อีกต่อไป ทั้งคำโกหกของคนอื่น และคำโกหกที่คุณเคยบอกตัวเอง และแน่นอนครับ การเปลี่ยนแปลงระดับนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อกายเนื้อของเราด้วย เมื่อเราเปลี่ยนธาตุจากน้ำ Scorpio มาสู่ไฟ Sagittarius ร่างกายของคุณอาจแสดงอาการของการปรับจูนด้วยธาตุไฟ Fire Sign Transitions 1. คลื่นความร้อนในร่างกาย Heat Waves คุณอาจจะรู้สึกร้อนวูบวาบ เหงื่อออกง่าย หรือรู้สึกเหมือนมีเตาปฏิกรณ์ทำงานอยู่ในช่องท้อง 2. อาการตึงบริเวณสะโพกและต้นขา ราศีธนูควบคุมอวัยวะส่วนล่างที่ใช้ในการเคลื่อนที่ ความตึงเครียดในบริเวณนี้คือ สัญญาณว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังเตรียมกระโดดไปข้างหน้า แต่กายเนื้อยังปรับตัวไม่ทัน 3. ระบบย่อยอาหารและการขับถ่าย การชำระล้างพลังงานตกค้างจากจักระมณีปุระ โซลาเพล็กซัส ศูนย์กลางอำนาจ มักจะแสดงออกผ่านการขับถ่ายเพื่อระบายอารมณ์เก่าๆ ที่คุณกลืนกินเข้าไปตลอดปีหมายเลข 9 ออกมา 4. รูปแบบพลังงานที่เหวี่ยงไปมา เดี๋ยวมีแรงมหาศาล เดี๋ยวหมดแรงดื้อๆ Sudden fatigue นี่คืออาการของระบบประสาทที่กำลังปรับจูน recalibrating เพื่อรองรับแสงสว่างที่เข้มข้นขึ้นของปี 2026
ในเชิงอารมณ์ ช่วงเวลานี้คือการผสมผสานที่งดงาม ระหว่างความตื่นเต้นและความเปราะบาง คุณอาจรู้สึกอยากเป็นอิสระ อยากโบยบิน แต่ในขณะเดียวกัน ขณะที่พลังงานเลข 9 กำลังโบกมือลา คุณอาจจะมีวูบหนึ่งที่รู้สึกเศร้าสร้อย รู้สึกอาลัยอาวรณ์ หรือคิดถึงอดีต nostalgia ขอให้รู้ไว้ว่า นั่นไม่ใช่การถอยหลังลงคลอง แต่มันคือเสียงสะท้อนของสิ่งที่กำลังจะจากไป จงอนุญาตให้ตัวเองรู้สึก แต่อย่าไปยึดติด ปล่อยให้มันไหลผ่านไปเหมือนสายน้ำ นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้เห็นความชัดเจนในความสัมพันธ์ ในเป้าหมายชีวิต และในทิศทางที่คุณจะเดินต่อไป ราศีธนูคือนักแม่นธนู เขากำลังง้างคันธนู เล็งลูกศรไปที่อนาคต แต่กฎของการยิงธนูคือ การปล่อยลูกศรต้องสะอาดหมดจด คุณไม่สามารถยิงธนูได้แม่นยำ หากมือของคุณยังกำสัมภาระเก่าๆไว้แน่น จักรวาลกำลังบอกให้คุณวางสิ่งที่คุณไม่สามารถแบกข้ามไปสู่ปี 2026 ได้ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อจำกัด ความโกรธแค้น หรือความรู้สึกไม่ดีพอ เพื่อนๆครับ ให้เราจินตนาการภาพร่วมกัน ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนสะพานแห่งแสงสว่าง เบื้องหลังของเราคือ แสงอัสดงของปี 2025 ปีแห่งการจบสิ้นและการเรียนรู้ที่หนักหน่วง เบื้องหน้าของเราคือ แสงอรุณรุ่งของปี 2026 ปีแห่งการเริ่มต้นใหม่และศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ในมือของคุณมีคบเพลิงแห่งราศีธนูที่ถูกจุดขึ้นแล้ว ไฟในหัวใจของคุณกำลังลุกโชนอีกครั้ง ช่วงเวลา 30 วันต่อจากนี้จนถึงวัน Solstice คือช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ จงใช้เวลานี้ในการฟังเสียงหัวใจให้ลึกซึ้ง จงเชื่อสัญชาตญาณนำทางหรือ Inner Guidance ของคุณ เพราะมันคือเข็มทิศที่ไม่มีวันพาคุณหลงทาง อย่ารีบร้อน แม้ไฟแห่งราศีธนูจะกระตุ้นให้คุณอยากวิ่ง แต่จงก้าวเดินอย่างมั่นคง ก้าวเดินด้วยความรู้เนื้อรู้ตัว เตรียมพื้นที่ว่างในชีวิตให้พร้อม เพราะสิ่งมหัศจรรย์กำลังต่อคิวรอที่จะเข้ามา จำไว้เสมอว่า ทุกจุดจบคือบานประตูสู่การเริ่มต้นใหม่ และทุกวัฏจักรใหม่ เริ่มต้นด้วยประกายไฟแห่งความกล้าหาญเพียงเล็กน้อยในใจคุณ เดือนนี้คือเดือนแห่งการเตรียมพร้อม เพื่อให้ประกายไฟนั้นลุกโชนกลายเป็นกองเพลิงที่ส่องสว่างนำทางชีวิตคุณในปีหน้า ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ในวัฏจักรไหน เลข 9 หรือเลข 1 ไม่ว่าเราจะกำลังจบสิ้น หรือกำลังเริ่มต้น แก่นแท้สูงสุดของทั้งหมดนี้คือการเดินทางกลับสู่การจดจำว่า เราทุกคนคือหนึ่งเดียวกัน We are one เราคือผู้ยิงธนู เราคือคันธนู เราคือลูกศร และเราคือเป้าหมาย ทุกประสบการณ์คือของขวัญที่จิตวิญญาณมอบให้แก่กันและกัน สุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆ นักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชีกดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ได้ร่วมกันขยายแสงสว่าง ออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อยากขอบคุณดังๆ กับรักที่เธอมอบให้อย่างไม่มีเงื่อนไข จากวันนั้นจนวันนี้ ขอบคุณทุกหัวใจที่ให้ Fifth Element นี้ ทุกคำติชมที่มีล้วนเปี่ยมด้วยพลัง ความรักที่ฉันได้รับจะส่องสะท้อนกลับ ขอบคุณสำหรับทุกการดำรงอยู่ในโลกสวยใบนี้ ได้รับรู้